ครับ วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งเป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้มีชื่อว่า กาลพาหุชาดก กาลพาหุเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของลิงตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า กาลพาหุ เป็นลิงที่มีรูปร่างดำ ชาดกหรือว่าชาดกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นกาลพาหุชาดก จึงเป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องของลิงที่มีชื่อว่า กาลพาหุ ข้อความในชาดกนี้นะครับ เป็นชาดกที่ว่าด้วยเรื่องของ ลิงหลอกเจ้า คำนี้หลายท่านก็เคยจะได้ยินมานะครับ ก็คือคำว่าลิงหลอกเจ้า ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ก็คือปรากฏในชาดกนี้นะครับ ก็คือกาลพาหุชาดก เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวัน พระองค์ทรงปรารภ ความเสื่อมลาภสักการะ ของพระเทวทัต เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าเมื่อพระเทวทัตเป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คิดร้ายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งถึง วางแผนกระทำทุกอย่างเพื่อที่จะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง เป็นเหตุให้จากที่เคยมีลาภสักการะ ก็เป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะ แม้พระราชาที่เคยเลื่อมใสก็ ทอดทิ้งพระเทวทัตไป นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันเนื่องมาจากความประพฤติที่เลวทรามของพระเทวทัต จึงเป็นเหตุให้เสื่อมจากลาภสักการะ วันหนึ่งพระภิกษุทั้งหลายก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาสนทนากัน ถึงกรณีที่พระเทวทัตเป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จผ่านมา ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่ากำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระองค์ว่ากำลังสนทนากันถึงกรณีที่พระเทวทัตเป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะ อันเนื่องมาจากความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรของตนเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้สดับคำของพระภิกษุทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ตรัสว่า พระเทวทัตเป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะมิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีต ตอนแรกก็เป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วย ลาภสักการะ แต่เพราะความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรของตนเอง จึงทำให้เสื่อมจากลาภสักการะ ไม่สามารถรักษาลาภสักการะไว้ได้ ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดง ก็คือทรงยกกาลพาหุขึ้นแสดงนะครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าธนัญชัย ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในช่วงเวลานั้น พระโพธิสัตว์ เกิดเป็นวานรเผือก ก็คือลิงเผือก เป็นผู้ที่มีรูปร่างสวยงาม งดงาม เป็นผู้ที่ ทรงพละกำลังเป็นอย่างยิ่ง มีบริวารมากมาย อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์มีนามว่า ราธะ และพระโพธิสัตว์ก็มีน้องชายอีก ตัวหนึ่ง มีนามว่าโปฏฐปาทะ วันหนึ่งนายพรานป่าได้จับลิงสองพี่น้องนี้มาถวายแด่พระราชา พระราชาทรงเอ็นดูลิงทั้งสองนี้เป็นอย่างยิ่ง รับสั่งให้สร้างกรงทองให้อยู่ แล้วก็ให้พระราชทาน สิ่งของที่เหมาะควรทุกอย่าง เพื่อพระโพธิสัตว์และก็น้องชาย ทำให้ทั้งพระโพธิสัตว์และก็น้องชายเป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วย ลาภสักการะเป็นอย่างยิ่ง ต่อมา นายพรานก็ได้จับลิง อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นลิงที่มีรูปร่างดำชื่อว่ากาละพาหุ ได้ นำมาถวายแด่พระราชา พระราชาก็ ทรงมี รับสั่งให้ดูแล ลิงกาละพาหุเป็นอย่างดี ทำให้ ทอดทิ้งละเลยการดูแล พระโพธิสัตว์และก็น้องชาย ลาภสักการะก็เกิดขึ้นกับลิงกาลพาหุ พระโพธิสัตว์ และน้องชายก็เสื่อมจาก ลาภสักการะ พระโพธิสัตว์เป็นบัณฑิตเป็นผู้ที่มีปัญญา เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เป็นผู้ที่สามารถอดทนไว้ได้ ไม่หวั่นไหวเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ผู้ที่ทนไม่ได้ก็คือน้องชายของพระโพธิสัตว์ ทนไม่ได้เลย เกิดความริษยาในลาภสักการะที่เกิดขึ้นกับลิงกาลพาหุ ถึงกับไปบอกกับพี่ชายก็คือไปบอกกับพระโพธิสัตว์ว่า ตั้งแต่เวลาที่พระราชาได้ลิงตัวใหม่มา เราทั้งคู่ก็เสื่อมจากลาภสักการะ ลาภสักการะก็เกิดขึ้นกับลิงกาลพาหุเป็นอย่างมาก ในเมื่อพระราชาไม่ทรงดูแลพวกเราอย่างดีเหมือนแต่ก่อน แล้วพวกเราจะอยู่ณที่นี่ทำไม ควรจะกลับไปยังที่อยู่ของตนเองอย่างที่เคยอยู่ จะดีกว่า นี่คือคำของน้องชายที่กล่าวกับพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นบัณฑิต ก็กล่าวกับน้องชายว่า เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว ก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์เป็นของประจำโลก แม้ในหมู่มนุษย์เขาก็ประสบกับสิ่งนี้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงสัตว์เดรัจฉานเล่า เพราะฉะนั้น จะไปเดือดร้อนทำไมกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเป็นของธรรมดา นี่คือคำที่ พระโพธิสัตว์ได้กล่าวกับน้องชาย ซึ่งก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งเพราะว่า จากที่ เคยมีลาภก็เสื่อมลาภได้เป็นของธรรมดา เป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นเป็นไป ตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งคำของพระโพธิสัตว์นั้นเป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง แต่น้องชายแม้ว่าจะได้รับฟังคำที่มีประโยชน์อย่างนั้นแต่ก็ยังทนไม่ได้ ก็ยังกล่าวกับพระโพธิสัตว์ต่อไปอีกว่า ก็พี่เป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตไงจึงอดทนได้จึงทนได้แต่น้องถึงอย่างไรก็ไม่สามารถอดทนได้ นี่คือคำของน้องชาย แสดงถึงความเป็นผู้ที่ไม่อดทนทนไม่ได้เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ซึ่งลิงกาลพาหุนั้น เป็นลิงที่มีความประพฤติเกเรเป็นลิงซุกซน ความประพฤติเป็นไปของลิงกาลพาหุ พระโพธิสัตว์ ได้เห็นทั้งหมด พระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับน้องชายว่า น้องคอยดูเถอะ เนื่องมาจาก พฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรของลิงกาลพาหุนี้เอง จะเป็นเหตุทำให้เขาเสื่อมจากลาภสักการะ เพราะลิงกาลพาหุเป็นลิงที่ซุกซนเป็นลิงที่เกเร ในที่สุดก็จะปรากฏ ด้วยพฤติกรรมของตนเอง ขอให้น้องคอยดูเถอะ ความจริงก็ปรากฏ ผ่านมา สองสาม วัน ลิงกาลพาหุก็ทำหน้าตาลอกแลกทำหน้าซุกซน หลอกให้ พระราชโอรสทั้งหลายในพระราชนิเวศเกิดความกลัวเกิดความตกใจ เป็นเหตุให้ พระราชโอรสทั้งหลายส่งเสียงดังลั่นเลยอันเนื่องมาจากถูกลิงกาลพาหุหลอก ทำให้ตกใจ เสียงดังลั่นอย่างนี้ ถึงพระราชาพระราชาก็ตรัสถามว่าเสียงนี้มาจากไหน เมื่อพระองค์ทรงทราบความจริงว่าเป็นเพราะว่าลิงกาลพาหุ ได้ทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรแก่พระราชโอรส ทำการ หลอกให้พระราชโอรสเกิดความตกใจกลัว ความจริงปรากฏ พระราชาจึงรับสั่งให้นำลิงกาลพาหุกลับไปอยู่ยังที่เดิม เป็นเหตุให้ ลิงกาลพาหุ ซึ่งหลอกเจ้าก็คือหลอกพระราชกุมารทั้งหลาย เป็นผู้ที่เสื่อมจาก ลาภสักการะ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลาภสักการะก็เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์และน้องชายเหมือนเดิม ได้รับการดูแลจากพระราชาเหมือนเดิม นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าในอดีตกาลแม้พระเทวทัตจะมีลาภสักการะเกิดขึ้น ก็เป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะเพราะความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรของตนเองนั่นเอง และพระองค์ก็ตรัสสรุปชาดกนี้ว่า ลิงกาลพาหุในครั้งนั้นก็คือพระเทวทัต น้องชายของพระโพธิสัตว์คือลิงโปฏฐปาทะ ก็คือ ท่านพระอานนท์ ส่วนลิง ราธะก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เป็นเหตุการณ์สั้นๆ เมื่อได้ฟังแล้วผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร แน่นอนว่าความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรความประพฤติเกเรความประพฤติชั่วประการต่างๆนั้น ไม่มีใครชื่นชอบเพราะฉะนั้นควรหรือไม่ ที่จะเป็นผู้ที่สะสมความชั่วซึ่งเป็นโทษโดยตลอด ความชั่วไม่ว่าจะเป็นความติดข้องความไม่พอใจ หรือความชั่วประการใดๆก็ตาม เป็นสิ่งที่มีโทษทั้งนั้น พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็เป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่าแต่ละคนยังเป็นผู้ที่มากไปด้วยสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ ไม่ว่าจะกล่าวถึงสิ่งใดก็ตาม มีด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นความติดข้องความโกรธความริษยา มีด้วยกันทั้งนั้น แต่อะไรจะคอยกล่อมเกลาจิตใจให้ค่อยๆได้เข้าใจความจริงและค่อยๆขัดเกลาละคลายสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องด้วย ความเข้าใจพระธรรมเท่านั้น พระธรรมจะค่อยๆกล่อมเกลาจิตใจให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้เข้าใจความจริง และขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ความเข้าใจพระธรรมจะทำให้มีความประพฤติที่ถูกต้องดีงามทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจความเข้าใจพระธรรมจะทำให้แต่ละคนเป็นคนดีขึ้น ขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีที่สะสมมานานแสนนาน และอีกประการหนึ่งที่ ควรจะได้พิจารณาก็คือว่า ในช่วงเวลาที่พระโพธิสัตว์เสื่อมจากลาภสักการะ เพราะความเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตคือมีปัญญา ก็สามารถที่จะอดทนไว้ได้ สามารถเข้าใจความจริงได้ว่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นของประจำโลก มีลาภเสื่อมลาภเป็นของธรรมดา แล้วจะหวั่นไหวกับสิ่งนั้นทำไมเพราะว่าขณะที่หวั่นไหว ขณะที่เดือดร้อน ไม่มีประโยชน์เลย เมื่อเข้าใจความจริงอย่างนี้ประโยชน์คืออะไรประโยชน์ก็คือ ไม่ทำสิ่งที่ผิด ไม่ทำสิ่งที่เป็นโทษ เพราะว่าขณะที่ทำสิ่งที่ผิด ทำสิ่งที่เป็นโทษนั้น โทษได้เกิดขึ้นกับตนเองแล้ว จึงควรที่จะได้สะสมเหตุที่ดี ที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูล ไม่นำมาซึ่งทุกโทษภายในภายหลัง นั่นก็คือคุณความดีประการต่างๆ และคุณความดีที่ประเสริฐยิ่งก็คือปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก เมื่อมีปัญญาแล้วจะไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์เดือดร้อนเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปัญญาก็เป็นที่พึ่งได้ เป็นที่พึ่งให้ประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นประโยชน์ทั้งกับตนเองและบุคคลอื่นต่อไปครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆ ที่มีชื่อว่ากาลพาหุชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ